สวัสดีครับเป็นทชีฟุตบอลโมบายทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ 11 แผนสไตล์ Long Ball Counter ที่ยืนสวยและก็เล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็คือวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นะครับซึ่งทุกคนนะครับถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปนี้ก็เลยจัดให้เลยนะครับ คลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับไปดูแผนแรกนะครับแผนนี้ผมใช้ เป็นแผนหลักที่เล่นสไตล์ Long Ball Counter เลยนะครับก็คือแผน 41 41 รหัสแผน 3 2 23 ครับกดไปที่ตาสโมสรครับ Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สามตัวแรกก็คือทวีป North and Central America ครับ ต่อไป 2 ก็คือ USL Champion League ครับกดเข้าไป แล้วก็ 23 ครับ 23 เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็คือสโมสรนี้นะครับ สโมสรลิโออะไรนี่แหละครับลิโอแกน วาเล่ FC โอเคครับถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับรหัสแผน 3 2 23ไปดูการยืนของ แผนนี้นะครับ ถ้าใคร เป็นมือใหม่นะอันนี้แนะนำมือใหม่ไปด้วย อยากจะเปลี่ยนแผน อันนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนทีมนะครับเราต้องไปกดที่ตัวโค้ด Change Formation แล้วก็มากดคำว่า Default ตัวนี้ด้วยนะครับแผนถึงจะเปลี่ยนให้โอเคเราก็จะได้แผน 4141 แต่แนะนำเลยครับแนะนำเลยถ้าใครจะเล่นแผน 4141 แบบนี้แนะนำตัวนี้ให้เป็นตำแหน่ง AMF หรือ Midfield ตัวรุกนั่นเองครับ เวลาบุกมันจะได้บุกสนุกนะครับโอเคนะครับตามนี้เลยนะครับถ้าเป็นตำแหน่ง CMF มันจะบุกไม่ค่อยสุดนะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่ง Midfield ตัวรุกหรือตำแหน่ง AMF มันจะโคตรดีนะครับสำหรับเทคนิคสไตล์ Long Ball Counter บอกเลยว่า รับแน่นๆแล้วก็ โอ้โหแล้วก็ เปิดซ้ายเปิดขวาหรือจะเจาะกลางก็ได้อันนี้ มันจะรับแน่นมากเลยนั่นเองครับสำหรับเทคนิค Long Ball Counter ทุกคนเล่นเยอะมากๆเลยโอเคแผนแรกผ่านไป แผนต่อไปนะครับก็คือ แผน 442 รหัสแผน 279กดที่ตาสโมสรครับ Best Team Setting แล้วก็ Best Team ครับ 2ตัวแรกก็คือทวีปเซาท์ อเมริกาครับ ต่อไป 7 ก็คือทีมชาตินะครับนี่ National นะครับลีก National กดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกทีมที่ 9 ครับ ก็คือทีมชาติอาร์เจนตินาครับ back กลับครับ เหมือนเดิมครับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป นี่ครับ จะเป็นแผน 4-4-2 ที่มีตำแหน่ง SS ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ตำแหน่ง SS ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่ง CF ได้นะครับนี่ตามนี้นะครับ หรือเราจะใช้ SS ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำนะครับ แนะนำใช้ SS ตัวหนึ่งนะมันจะลงมารับบอล ลงมารับบอลนะครับ เป็นกองหน้าตัวหลอกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ บอกเลยว่าแผนนี้เปิดออกด้านข้างนะครับ เปิดโหม่ง gaming โคตรสุดเลยนะครับ หรือจะเจาะตรงกลางก็ได้ ไม่ใช่แค่จะเปิดโหม่ง gaming นะครับ อันนี้เราจะเล่นทางๆออกไป สลับแท็กติก Long Ball Counter โอ้โหโคตรสุดเลยนะครับ ต่อไป แผนอีกแผนหนึ่งนะครับก็คือ 4-4-2 เหมือนกันรหัสแผน 270กดไปที่ตาสโมสรครับ Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ เหมือนเดิมนะครับ 2 ตัวแรกก็คือ South America ครับ ต่อไป 7 นะครับ 7 ก็คือ National ครับ ต่อไป 10 ก็คือทีมชาติอุรุกวัยนั่นเองนะครับรหัสแผน 2 7 10 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ นี่ครับ สุดๆครับบอกเลย สุดจัดประหลัดบอก ไม่มีใครบอก แต่ผมจะบอกให้เล่นครับ แผนนี้ก็สุดเหมือนกันครับ สลับแท็กติก Long Ball Counter เองครับ เพราะว่าโค้ช ของ ทีมชาตินี้ของทีมชาติอุรุกวัยเขาใช้ Long Ball Counter นะครับ อันนี้จะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของนักเตะนั่นเองนะครับ ต่อไป แผนต่อไปนะครับที่เป็นแท็กติก Long Ball Counter นะครับ ก็คือแผน 3-2-3-2 มาดูหลัง 3 กันบ้างนะรหัสแผนก็คือ 1 12 ครับกดที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 1 ตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไป 10 ก็คือมาเลือกตัวนี้นะครับนี่ อิตาเลียนลีกครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้มาเลือกทีมที่ 2 ครับสโมสรเอตาลันตา BC ครับ กดดันไป back กลับ ไปกด default ครับนี่ดูการยิงของเขา นี่ครับ ตึงๆครับ เปิดโหม่ง gaming หรือจะแทงก็ได้ครับ หน้าคู่ตรงนี้แต่ถ้าใครเล่นหลังสาม ไม่ถนัดก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แต่ถ้าใครคุมกองหลังเป็น แนะนำให้เล่นเลย บอกเลยว่าแผนแบบนี้โคตรสุดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเล่นแท็กติกแบบ Long Ball Counter กองหลังมันจะไม่เติมสูงนะครับ จะไม่เหมือน quick counter ที่แบบ ยืนมั่วๆ แล้วก็ถ้าอยากแบบ ใครที่ผมแนะนำเลย ถ้าใครคุมกองหลังไม่ดีนะครับ แนะนำเทคนิค เอาไวแล้วก็ Long Ball Counter จะสุดมากๆครับกองหลังมันจะจัดระเบียบดีมากๆเลย ตอนนี้ผมก็ติดใจเอาไวแล้วก็ Long Ball Counter นะโอเคนะครับ แผนต่อไปครับก็คือแผน 4-2-3-1 แผนนี้เป็นแผนหนึ่งที่ทุกคนเล่นเยอะมากๆครับรหัสแผน 1 14 10 ครับกดที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปนะครับ ต่อไป 14 นะครับก็คือลีกตุรกีครับ แหมลีกที่ 14 นะครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ 10 นะครับนี่ ทราบซอนสปอร์เองนะครับรหัสแผน 1 14 10 กด done ไป back กลับครับ โอเค กด default เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แผนนี้นะครับ เมื่อผมเจอทีไรรับโคตรแน่นครับ โดยเฉพาะไอ้ไป เล่นแบบเทคนิค Long Ball Counter โอ้โห แบ็คพวกนี้โคตรจัดระเบียบดีเลยครับเจาะโคตรยาก แล้วก็เวลาเราเล่นนะครับผมทดสอบมาแล้ว โคตรดีเลยครับ แนะนำเลย ถ้าใคร อาจจะเล่นนะครับ หรือจะเป็นหน้า 2 หน้า 3 ก็แล้วแต่ครับ ผมแนะนำแผนนี้อีกแผนหนึ่งนะ เซฟไว้เลยนะครับ โคตรสุดเลย ถ้าเล่นเข้ามือนะ แต่ถ้าเล่นไม่เข้ามือก็แนะนำแผนอื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปแผนล่าง3อีกแผนหนึ่งครับ 3142 นั่นเองรหัสแผน 4 1 10กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกก็คือ ทวีปเอเชียโอเชียเนียครับ ต่อไป 1 ก็คือ J League Division 1ครับ ต่อไป 10 ก็คือทีมที่ 10 นะครับ ทีมที่ 10 นะครับ สโมสรนี้นะชูนานอะไรนี่แหละ เบลอะไรเบลเม ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ติดตามเจลีกเท่าไหร่นะครับรหัสแผนตรงนี้ก็คือ 4 1 10 กด done ไป back กลับ โอเค ไปกด default ครับนี่ครับ แล้วก็ แนะนำอีกอย่างหนึ่ง ต้องเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับ อยากจะให้สุดนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกต้องเข้าครับนี่ตามนี้ครับ มันจะบุกแบบ นี้เลยนะครับโลกแตกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เติมนะครับ มันเติมทันทีนะครับ แล้วเปิดโมง gaming ครับ ไม่ใช่แค่เปิดโมงครับ แผนนี้แทงก็ได้ครับนี่รับรองว่า ลองแล้วคุณจะติดใจครับ ไม่ต้องกลัวกองหลังจะหลุดนะครับ กองหลังแม่งจัดระเบียบดีนะครับ ถ้าเราเล่น เทคนิค Long Ball Counter นะครับ โอเค ไปดูแผนต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นแผน 4-2-3-1 อีกแผนหนึ่งนะครับรหัสแผน 1 17 1 ครับ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting เหมือนเดิม แล้วก็ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไป 17 ก็คือ National ครับ กดเข้าไป แล้วก็ ไปเลือกทีมที่ 1 ก็คือทีมชาติไอร์แลนด์ครับ กด done ไปแล้วก็ back กลับ โอเค ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจะยืนต่ำนะครับ ต่างจากแผนก่อนหน้านั้นนะครับ แผนก่อนหน้านั้นมิดฟิลด์ตัวรับมันจะยืนสูงกว่านิดนึง แต่อันนี้มันจะชิดกันเลย อันนี้แนะนำเลยครับ แพ็กเกมแน่นๆ และสวนกลับเล่นสไตล์ long ball counter แม่งโคตรสุดจริงๆเองนะครับแนะนำให้ลองครับ โอเค ต่อไปนะครับ มาดูแผนนี้ครับ อันนี้ผมแนะนำเลย จากไทยแลนด์เราส่งเข้าประกวดนะครับรหัสแผน 4 5 16 นะครับผมที่ตาสโมสรครับ Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกก็คือทวีปเอเชียโอเชียเนีย ต่อไป 5 ก็คือ National นะครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ มาที่ทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับรหัสแผน 4 5 16 กด done ไปไปดูการยืนของแผนนี้ครับ นี่ ยืนสวยนะครับ ลองเล่นแล้วแม่งโคตรดี แพ็กเกมแน่นๆนะครับ ถ้าใครอยากจะได้สมมติว่าเราต้องการ 1 แต้มหรือต้องการแบบเจอไอ้พวกที่แบบเล่นหน้าเยอะๆนะแนะนำแผนนี้นะครับแนะนำแผนนี้เลย รับแล้วเล่นแบบ long ball counter โอ้โหโคตรสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันจัดระเบียบกองเกมรับไม่ใช่กองรับนะครับ เกมรับโคตรดีเลย แล้วก็เปิดออกข้างบอลยาวพักบอลตัวนี้มันก็จะเติมไปครับ นี่โคตรสุดเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ แผนนี้หน้า 2มาเอาใจหน้า 2 บ้างนะครับก็คือแผน 4-3-1-2 รหัสแผน 227 ครับกลุ่มที่ตาสโมสร Best Team Setting ที่ Best Team ครับ 2 ตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไปก็คือ 2 ก็คือลีกบราซิเลียนครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ 27 ครับหาช่วยกันครับ ทีมที่ 27 ครับ ปับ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 นี่ครับสโมสรนี้นะครับ อเมริกา MG นั่นเองนะครับรหัสแผน 227 นะครับนี่โอเคนะครับ 227 โอเคกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับ ถ้าใครจะเล่นหน้า2นะครับ ผมแนะนำแผนนี้อีกแผนหนึ่งนะนี่แผนนี้แผนหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบเล่นแผนแบบนี้ แนะนำแท็กติก long ball counter หรือใครชอบเทคนิคหรือสไตล์ long ball counter แล้วก็ชอบเล่นแผนนี้ ผมแนะนำของทีมนี้ครับ รีบเซฟไว้เลย รับรองว่าคุณจะติดใจครับ โอเคนะครับรหัสแผน 227 นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปมาดูแผน 4-3 กันบ้าง แผน 4-3 ที่เป็นสไตล์ long ball counter นะครับรหัสแผน 331 กดไปที่ตาสโมสรครับ Best Team Setting แล้วก็ Best Team เหมือนเดิม ทวีปอันแรกนะครับ 3 ตัวแรกก็คือทวีป North and Central America ครับ ต่อไป 3 ก็คือ มาเลือกที่ลีกเม็กซิโกนั่นเองนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ทีมที่ 1 นั่นเอง กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ นี่ครับ สไตล์ Long Ball Counter ครับ โคตรจัดครับ แนะนำเลยถ้าใครชอบเล่นแผนซิม3นั่นเองนะครับ ต่อไปแผนซิม3อีกแผนหนึ่งนะครับรหัสแผน 178กดไปที่ตาสโมสรครับ แล้วก็ Best Team Setting แล้วก็ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไป 7 ก็คือ มาเลือกที่ตรงนี้นะครับลีกเอิงฝรั่งเศสครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างครับมาเลือกที่สโมสรโอลิมปิกมาร์เซยนี่เองนะครับรหัสแผน 178มาดูการยืนของแผนนี้ครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผน 4-3 ที่เป็นสไตล์ Long Ball Counter เองนะครับ ครบแล้วนะครับที่ผมรวบรวมมาที่เป็นสไตล์ Long Ball Counter ที่แนะนำให้เล่นนะครับ ทั้ง 11 แผนในสัปดาห์นี้ บอกเลยว่าเราเล่นแล้วคุณจะติดใจนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ